ทุกคนดูนี่นะครับ อันนี้คือก่อนปรับรูปนะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราปรับรูปไปแล้ว นี่ดูสดใสขึ้นมาแล้วก็ดูภาพคมชัดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมทำอะไรไปบ้าง เราไปยุ่งที่ฉากหลังก่อนนะ ถ้าเกิดว่าฉากหลังของใครเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่นะครับนะดูที่ layer นะ กดคลิกขวาแล้วกดที่ convert to smart object นะ ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะเราก็ไปที่ filter camera raw filter กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมายุ่งแถว basic นี่แหละครับ จริงๆมันมีให้ปรับเยอะเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะยุ่งแค่ basic นี่แหละ ปรับ basic ให้มันดีนี่ก็โอเคแล้วนะ ปรับแล้วแต่สถานการณ์ของรูปรูปนั้นมากกว่านะผมว่า ก็คือผมปรับมั่วๆนะ เห็นไหมปรับเลื่อนก็ได้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเฮ้ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย แรกๆมันก็จะมั่วๆหลังๆมันก็จะเริ่มชินนะ หลักๆก็จะมีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น white balance นะ เหมือนทำให้สีมันสดขึ้น อันนี้ก็คือที่ผมปรับเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ วิธีที่หลังจากเสร็จแล้วนะ จะหลังจากเสร็จแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นทำก็สามารถปรับรูปได้ก่อนได้เลยนะครับ